มาดูช็อตเด็ดไฮไลท์ที่ผมสมัครรหัสใหม่นะครับ และสมัครนานแล้วแหละ อันนี้เป็นรหัสรอง รหัสรองครับ เดี๋ยวไปดูรับชมกันเลย มาครับช็อตแรก
Double kill.
เนี่ยครับช็อตแรก ไปดูช็อตต่อไป เอ้ยช็อตต่อไปดูยังไงวะ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึง มาครับ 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 จังหวะต่อไป จังหวะต่อไป